สวัสดีครับ
ครับ
พี่น้องแฟนคลับสุขุมสุคนครับวันนี้พี่มามีครับ มากับเบาเติ้ลครับเบาเติ้ลเบาปุ๊
ซ่อนไผมาซ่อน
เด็กหน่อยเสื้อแดงครับพี่น้องครับ
ซ่อนไผนี่
เด็กหน่อยเสื้อแดงถามหาสอนเอาเป็นหยังบ่มีสอนบ่นี่กระจองบ่มีบ่นี่
ไม่ซ่อนไผ โอ้
สวัสดีครับที่ล่ะ อ๋อหมดแดงกัดหูนี่แม่หมดแดงนั่น <laughs> ฮะกันไก่ครับพี่น้องครับเมนูกันไก่ครับวันนี้ครับน้องงัวครับพี่น้องสิบ่เสือว่าน้องงัว พี่น้องเห็นเลย
น้องง่วงคือน้องเมีย
น้องงัวเนาะงัวออกลูกเนาะ
บอก
นี่พี่น้องครับน้องงัวครับ
ว่าออกลูกได้8 เดือนแล้วยังมีน้องง่วง
เออมีเลยเนาะ น้องงัวครับพี่น้องน้องงัวน้องงัว
โอ้ แช่น้ำแข็งไว้
โอ้ย แซ่บพี่น้อง น้องงัวแซ่บเลย
อืม
อะไรกันไก่
ครับ
คักบอก
นัวอยู่ นัวนัว
ขอบคุณ
จับปะ
ขอบคุณหัวแหลมครับเอางัวมาส่ง
ลืมมา
ครับ
ลืมเอาหมกแตงมา ลืมเอาหมกแตงมา
ลาบปลาตองครับพี่น้องครับ
ใส่ผ้าใส่ผ้าหวาน
ลาบปลาตองกินกับเมียมื้อเช้านี่แบ่งเครื่องมาหน่อยมา กินกับเมียแล้วว่าเขาคือแบ่งเครื่องมาว่ะ
บ่แม่นเขาใส่ผ้าพาพูด
ฮะ นะ
เดี๋ยวผ้าพาพูดมา
หลับดำ
เดี๋ยวผ้าพาพูดมา
กัก มึงมากินแล้วกักมา
ก่อนต้องเข้ากับเพื่อนด้วยเนี่ย
เสียบคือเก่าเลย เอ้า ของเสียเขาเห็นบ่หลายเลยของเสีย
มา
เอาสังเกตเบิ่ง ร้านอาหารญี่ปุ่นเห็นบ่เขาไปเฮ็ดคำใหญ่เด้
มันเปลืองครับบ่
เออ ตอนละ300-400 200-300
เคยไปกินอยู่บ่
200-300
เคยไปกินอยู่บ่
กิน กินข้าวจำเจียทั้งนอกแล้วเบิ่งในโทรทัศน์เอา
บ้านพี่น้องครับบ้าน
สมมุติว่ากินเอาเนาะ
ฮะ ว่างกิจกรรมเจ้าของ จักไปจังไหน
โอ้ยอย่ามาเว้าอย่ามาเว้าบ่แม่นเลยบ่แม่นบ่แม่น
กิจกรรมเจ้าของ กิจกรรมเจ้าของ
บ่แม่น
เริ่มเขาให้ร่วมนิดหน่อยร่วมนิดหน่อยแล้วเครียดอีหยังแล้วพี่น้องครับหนี
บ่แม่นเลย หัว
จักไปใส่ เอ้าเอิ้นต้องนิดหน่อยแล้วไปใส่ว่ะ ก็เสียว่ะ
เขา มีดีแคมต่อเนาะ
เสียพี่น้องว่านี่ ซิเคิวริตี้ดูแลความปลอดภัยนี่เสียบ้านจักไปใส่
โอ้ย ซื้อมีสองคนเด้อครับบ่ได้ซื้อมีคนเดียวเด้อกำกับดูแลนักเรียนนักศึกษาน่ะบ่ได้ไม่ซื้อผู้เดียวเด้อ
พี่น้องครับน้องงัว เสีย ทั้งหวกหาเอ้า ไปใส่ว่ะ
มันเดี๋ยวสิเอาให้อยู่นะเดี๋ยวสิ
ปอนหลด
บ่ได้ มันเสียหน้าเสียตาเขาบ่ได้เด้อ งานข่อยแล้วมันเดี๋ยวสิ
มันบ้านนี่มันแม่นบ่ครับ
บ่แม่น
มาอยู่แล้วกลางเขาบ่อยู่แล้วปล่อยเพิ่นแล้วทุกทีนี่
อ๋อครับผมเลยครับ
คนคุ้มเลยอ่ะ
มาได้
ที่บ้านยังมาอยู่เว้ย
เอ้ย เป็นยังสิบ่อยู่
ไปไหนครับบ้านครับถามหน่อยครับ
โอ้ยบ่าย 2:30ก็ไปดีแคมครับลูกพี่
เขาอยู่4 โมงครึ่งนะครับบ้านครับไปไหนครับ
ดีแคมครับลูกพี่
มาจากม่วงครับ
ดีแคมกับ4:30ครับ
เขาเรียกคอนกันวันเนาะ
เลิกพร้อมกันครับ เลิกพร้อมกัน
แม่นบ่
พอเลิกลูกเสือบ้านผมมายกโต๊ะขึ้นเมื่อ อันเตรียมเลือกตั้ง
ตอนแรกฉันบอก
เขาไม่ยกโต๊ะเลยหน่อย
ไม่นั่นไปไหน
เดแคมบ่ทันแล้ว
จักไปใส่เตือนเขาจะหาว่าไปเบิ่งกันดู ไปเบิ่งกันเสือสิใส่นะ เอาที่ใส่เพิ่นว่านเนี่ยผู้เป็นขาดีสันดอกพี่น้องเอ้ย
แน่นอนสองคนเดียดนิ้วกันนี้ตัว
เจ้าจีนี่ล่ะพี่ <laughs> เจ้าจีนี่ล่ะที่ป้าถิ่มเจ้าจีนี่ล่ะ
แน่นอนสองคน เดียดนิ้วกันนี้เนี่ย
เจ้าจีนี่นะที่ป้าถิ่มเพิ่น
โอ้ยป้ายังพูดงานเหรอเจ้า
<laughs>
ให้มากีฬาสีกับพุ่นแล้ว เบิกค่าคาจูตีไปแล้ว แล้วรถลูกปืนเอาเองมัน
มันบ่ทันจีกัน
ตัวมันหินเลยนี่
ความกันนะ
เขาอื่นเขายังครูครับ
เสียของบ้าง
เขาไลบรารีเขาไลบรารี
คือเป็นแนวนี้
นี่
เป็นเพียลง
ไม่
ตีอยู่ตีกินชูนี่ จะไปตีอยู่ตีกินไหม
ยังไงนี่
ตีได้หมดกัดดู
บ่เคยเห็นเนาะครับ
ดอกไม่ใช่จำ
นี่แหละเขาแซ่บเขานัว
เขาเริ่มผัวบ่
แม่น กินแล้วลืมผัวคือเบิ่งมันแซ่บปานใด
จะมันบ่ได้มีน้ำเขาเนี่ย
เอาบ่ได้เงินสิบ่พอใช้
ฝากหอมบัวได้หอมบัวได้ หอมบัวเด้อ สัญญากับหอมบัวแบบว่า3 ปีขอเวลา3 ปี เราจะทำตามสัญญาป่ะ คนที่ออกที่อยากว่าที่เอาแคบกฎหมายใหม่ออกมาโอ้บ่เอาแคบดอกคนว่า
เอายังไง
มันสี่ประตูมีแคบ
ที่บ่ว่าสิซื้อรถเก๋งมาเนี่ย
ทำไมไม่เป็นอย่างอีกขึ้นภาษีอีก บ่
ห่วย เขาไปนั่งแคบดิ
เข้าไว้นั่งแคบ บ่มีเข็มขัด
ไม่เบลไม่นั่งอีก
อ๋อ
ครับ2,000นั่นบ่ครับ
ชื่อตอนเดียวดิ
อืมนั่นแล้ว
เห็นแล้ว
เนาะ
แกยังกระได ไปนำทั้งคน
ไปสามคนกับลูกหน่อย
ในการนี้ครับ
ถ้าลูกน้อยสิไม่ขึ้นน้ำแลบเนาะ
ไปนั่งสองคนเขาอยู่ไหวอีก
โอ้โหโอ้โห
ฮ้อนบ่
แล้วครับ
บ่เลย
เอาที่ครับยังไงนี่ พี่จะนี่
เป็นไงก็อย่างนี้น้องงัวขายดีบ่เนี่ยคือไงก็คือเศร้าใส่เศร้าใส่แต่อย่างนี้
ถอดเสียงงมให้ติล่ะ
โอ้แนวแสบเนาะเฮ็ดจังได๋
ถอดเสียงงมให้เธอหน่อยติ แต่อีจะมาถอดเสียงงมเขายังมา
แม่มาวันที่5นี่แหละที่บอกสู่แม่ฟัง
นั่นหน่อย นั่นหน่อยว่าอัน
อืมห้ามบอกไปเลยเด้อ
เฮ็ด
เป็นเหตุเนี่ย
แม่มาวันที่5นี่แหละที่บอกสู่แม่ฟังไปไสมาไสเนี่ย
คนมาตัดหญ้าหน้าเราอยู่บ่
ไปแล้วเนาะครับ
ฮะ ไปอยู่บ่ไปในข้างหญ้าเพิ่นจวดอยู่บ่
ใบบ่เขา
จวดอยู่ครับ
ฮะ ไปบ่เข้า
ใบบ่เขา อีกเครื่องหนึงอะนะ
อีกเครื่องเนี่ยจะเครื่องของไผแล้วครับผม
ลุยลุยลุยอยู่
จังเหลือ คือจังเหลียวอยู่แหล้ว
มันโยนลงน้ำสาอยู่ว่ะ
คือจังเหลียวอยู่ซั่นเนาะ
ใบบ่เขาบ่รู้
หัวไปเจอตอเพกนั่นนะหัวยกตึกเลย
ดอนอยู่ปึ้งปึ้งปึ้งอยู่พ่อยา
โอ้ย
ยาฆ่าน่ะ
เขาตัดมานี่เป็นร้อยไร่แล้วบ่เห็นว่าเขาจมดิ
แม่ละตัดมาหน่อยเลยใบมาเป็นยักษ์เกีย
เครื่องไฟเครื่องไฟ
บ่จักแล้วครับ
เครื่องไอ้บางเดียวบ่
แม่นครับ
แม่ครับ
เครื่องไอ้บางเดียว หึ
แม่นแหละไปโยนให้ตอเพกเนาะ ใบดีปานใดมันก็สิลองเบิ่งซะแล้ว
หญ้าค่า
ต่ออยู่ค่าปะน่ะ
หญ้าค่าสุกจนที่บ่ไป
เครื่องไอ้บางเดียว
บนเบิดแกนเลย
ยักษ์เกินไปแล้วครับ
วันเสาร์ไปใส่วันเสาร์นะ วันเสาร์ไปใส่วันเสาร์
เข้าใจ
จริงๆแล้ว
ไปยังอีกล่ะ
บ่ถามซะก่อนสิไปใส่วันเสาร์น่ะมีธุระอยู่บ่
หน้าคู่บ่เห็นว่า
เนาะ
ตัดแปลนมะลิ ทั้งหญ้าเพกทั้งหญ้าค่า
ปิดก่อนครับเบิ่งก่อนเถิน มี มือว่างอาทิตย์ก่อนกันตัดเขาเบิดมือ
ตัดแต่เสาเถียงอยู่
ลูกไส้คู่ เครื่องก็บ่เร่ง
เป็นหยัง
งานยาเพียกก็บ่ขาด
บ่แม่นบ่แม่น
เมื่อยอย่างเดียว เมื่อยอย่างเดียวบ่
ยาฆ่าถ่วมหัว
แต่ว่าคู่คืนน้ำมันอยู่บ่
เดี๋ยวโหดดิ
ฮะ
หัวมันไปซื้อ
ฮะ
คันหัวมันไปคืนน้ำมันแหละ
ยาฆ่าถ่วมหัวมันอยู่
อย่างเขาตัดคอมันแน่บ่เห็นมันเลย
ให้เรือลงให้หน้าจังหน่อย
พี่น้องเสียบ่เสื้อมันยังมีเลยครับว่าน้องงัวพี่น้องครับนี่น้องงัวพี่น้องน้องงัวน้องงัวแซ่บดีน้องงัว
ปากไก่แก่นะ
อ่ะ3 ชั่วโมงเนี่ย
ฮะ
พันหนึ่งอ่ะ
บ่
มาแล้วมาแม่
มาแล้วมั้ย แซ่บแล้วมั้ย ฮะ มาที่เบิ้งคำกัน
มา
นั่งกัน
นั่งเรื่องนี้ดีกว่า นั่น
บอกเอาน้องงัวมาบ้างในหูป่ะ ขัน5 7ถุงครับ
มันจะบ้านหมอที่มันแหละ
5 7ถุงครับ
ก็น่าจะจูงแมนมากครับ เอามาออกโรงเรียน เดี๋ยวครูตาซ้ายแห่ให้ดอก
สดๆเลยวะ
เอ้าแกเรียบอย่างนี่
แม่นละตัวนั้นตัวมันเสพ
อืม แกเรียบอย่างนี่แหละ
ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับครับติดตามกดแชร์กดไลค์ให้โยมิครับน้องนงหัวมวลก็ได้หอยลอยเมีย
อืม
ว่านผู้สาวมาเอิ่นไปน้ำเขาฟ้าอ้ายทิม มอซ่าอ้ายจะได้เลยไปยืนเฮี้ยงคายหลุดก็เขาเออยิ้มเนี่ยโอ้ยบ่ได้บอกก็ยิ้มนะ
บ่มี
อะไรใกล้เขานั่น
บ่มี มาถ่ายรูปคู่ไว้เมื่อวาน
เบิดเท่านั้นนะ
มาถ่ายรูปคู่ไว้พอดี
แต่ว่างานใดงานนั่นต้องมีแบทแมนตัวผู้ตัวแม่โลด
<coughs>
ใส่เสื้อคู่บ้านนี่ เสื้อคู่เข้ามาเอาเสื้อเข้ามาให้เครียดหลายเครียดหลายว่าเขาลองใส่เสื้อคนก่อนนะเครียดหลายนะบ่ใส่เครียดบ้านนี่
เขามี
เฮ้ย
แล้ว
เอาอย่างไงนี่
มีแล้ว
วันที่24งานใหญ่แล้วเสียดายแต่ผู้บ่มีขาแล้วบ่ได้เล่นนำเขาดอก เออเขาสิเฮ็ดบอลกระซับมิตร เขาสิเฮ็ดบอล7คนบ่ได้หานำเพิ่นบ่ได้หานำหมู่ดอกเพิ่น
มีบอลนำบ่ครับ
โว้ย
บ่บอก
นี่บ่บอกเนี่ยกูว่าบ่หัน
เนี่ยบอกไม่บอกแม่ง
ว่านี่ข่าวรุดบ่นี่
ฝนตกค่ำบ่ยักพี่
พอ ย่ำไว้ซั่นนี่ก็พอแล้ว
อืมเอ๊ะยังร้องเพลงใครครัว
กิจกรรมของครูบ่
ใบเหลืองใบแดงบอก ใบเหลืองลอยแล้วโอ้ยใบเหลืองลอยแล้ว
ไม่เห็นมันเว้าอิหยังครับ มันจะมายืมตาข่ายมื้อเช้า ยืมตาข่ายนำข่อยมื้อเช้า
หอนแทบบัน
ใครมายืม
เออจังหวะจั่งสิเว้าสู่ฟังดอกหลังไมค์
ใครมายืม
หลังไมค์สิเว้าสู่ฟัง
ไปดูหลังใหม่
<laughs> แล้วใครไปยังครับไปใช้เพื่อนหิงวัวป่ะครับ
บ่เอาไปสอนฮวก
<laughs>
ถูกใจเพิ่น
ว่าไปยืมตะไคร้งูป่ะ
อืม
แบบมี
หน้าแพงว่ามีมันนั่นมันว่างหลายนะมันเป็นห่วงฮวก เลยเอาไปสอนฮวก
หวก หวกตัวเท่าใดครับหวกจำแขนอยู่ครับ
แม่น พ่อต้องทำเขียดตาปาดนั่นล่ะ
โอ้
กัก บางเดียวว่าก็บ่เป็นเครื่องอ้ายกูดิบ่เพิ่นว่าผมมันเครื่องอ้ายว่ามันเครื่องอ้ายนี่ห่วยเอาลงน้ำจาแล้ว
ตัดกระบอกเขามันมา
เครื่องอ้ายเพิ่นว่า เบลเพิ่นอะไรวะ
ตัดบ่เขานะเขาจะเกียร์ไปให้เรียบร้อย
มาแมนใบครับเขา
เดี๋ยวเครื่องไผเดียวเครื่องอ้ายเครื่องอ้ายเห็นป่ะ
ผมตัดหญ้าค่าสุกจนบ่ไปเว้ย
เป็นหยังสิบ่เข้า ผู้ตัดบ่เห็นว่า
อืม
ตัดบ่เป็นเนาะ
อืม
มันสิดันไปอย่างเดียวเขาก็เตือออกไปนำตัวบ่เห็นบ่
อืมเออนี่ผมเตือนจนเมื่อย
ไอ้ลูกว่ามันเครื่องสองจังหวะเครื่องที่จังหวะกับสองจังหวะมันคนละอย่างลูกเพรอบมันคนละอย่างเนี่ย
แต่บางคนบอกเขาอีหลีครับ จากใจจริงเด้
เขาตัดแล้วหน้าเป็นธงบ่เห็นว่า
มันหลายถุงไงครับ
อืม
แต่ว่าก็แล้วอยู่มือนะ
แต่ตอนไปเอาเครื่องตัด
มันเลี้ยว ยาฆ่าสูงถ่อมข้อพุ่น
เป็นได้ว่า ตอนไปเอาเครื่องตัดหญ้าเกือบมาบ่ฮอดบ่
ยาฆ่าสูงถ่อมข้อมีหอได้ก็เอามาลองมือสันละ
หญ้าข้ามาไข่ที่ไง หญ้าเพก
เอาได้ตอนนี้
อืม
เอาแม่ครับ
แม่นเดี๋ยวไปทางหญ้าเพกก่อนมาตัดหญ้าฆ่ามันสิเข้าเนาะมันก็เบิดคมในอันหญ้าเพกอีก
นี่หญ้าเบรกก่อนวะ
เออไปหีดหญ้าเพกก่อน โอ้ยยี่ห้อได้ก็เอามาโลดเอาจากร้านแม่ๆก็ไปลองมือซะแล้ว
นี่ทำมันอยู่นี่อยู่ตามที่อยู่ถ่ายเนาะ
ปวดเบิดแขนนี่ แกงเห็นบ่เข้าจังดิ
แต่เขาไม่อยู่หม้องหนึ่ง
อืม
มั่งเนี้ยครับ
ไปลงสี
น่านว่าตัวเราก็มีครับ
ไม่เขาพอ
เอา
เราแห้งร้ายไป
อืม เหล้าบ่มีหนูกินเบิด
นั่น
แล้วอยู่ซอบปฏิกัน
<laughs>
หลายผม เจ้าจักตัน
ฟังคนสักก่อนฟังคนสักก่อนฟังคนสักก่อนอย่า ฟังคนสักก่อนฟังคนสักก่อน
มีแต่กระดูกนะเสือไก่สู
โอ้ เนื้อบักลายผู้มึงนี่ผู้
โอ้ย
สิแก้เสือก็ใหม่
แมวกินจะกินกระดูก
เออ
นี่แก้เสือก็ใหม่ต้น บักเบี้ยไปใส่มัน
คือเดี๋ยวมากๆเนี่ยบ้านใจมั้ง
ฮะ ไปใส่
อ้าวมันไปไหน
บ่ไปใส่นะครับ
บ่เห็นนะอยู่เหือน
บ่
แว่เบิ่งอยู่
ใคร
เฮ้ยมันไปโพใส่บ่
ลูกชายคู่อุ่นตัว
อืม นี่ที่อยากคุย
เบลบ่
อืม
มันไปโพใส่บ่จ้า
โอ้ยก็แม่นบ่จัก
ราชาไก่แจ้
ถ้าเต้นบ้านเนี่ย พาเต้นบ้านบ่มันฟ้อนได้กำกำปั้นครับกำปั้นแตกข้าง จอบจะซักเขาอย่างเดียว ฟ้อนมือก็ฟ้อนแบบมือไม่ความอะไรนะกำกำปั้น
ว่าแล้วแบ่งจอบอย่างเดียวนะ
ผู้ใดสุภาราขึ้นร้องเพลงเมื่อวานนี้
กำกำปั้น กำกำปั้นซัดกำตาอย่างเดียวบ้าแบบนี้มา
อีกหน่อยอีเล็กนะครับ
ผู้หญิงบ่
แม่น
ผู้หญิงบ่
แม่น
เออปีหนึ่ง
สุภาราเลย
แม่นครับ
โอ้ก็ไอ้นั่นเด้ครับตัวประกวดนั่นดิ
บ่
กำได้ทิพย์นี่
งานประกวดเดียวกัน
เสียงดีป่ะ
ชอบหมอลำนะบ่
ยังดีเติบเลยครับ
ชอบหมอลำนะ
เสียงดีเลย
เสียงมันดีอยู่ครับ
บ่
ว่า
แต่ว่าเวลาเบิดไว้โพดนี่
โอ้เสียงแห้งขนาดบัวลอยมันมาอยู่ว่าโอ้
ห่วย
สอบเรื่องมาที่มหาเพลงไอ้เรื่องหาเพลงเลย
เฮ้ยอย่าเบาอย่าเบาอย่าเบาหาเพลงดีได้นี่ จนเบิด
อืม
เบิดหยัง
เมื่อกีตาร์จนว่าโอ้แกเพลงนั้นกับท่านเมื่อกีตาร์ว่ะ
คือว่าเงินไปซื้อนำเราในสันเวลาซั่นซื้อเวลานำเราเลยติ
บ่ได้ที่ครับตำรวจ
ซื้อเวลาแน่โทร
ซื้อไว้อยู่จัก4 นาทีเมื่อวาน
อืม
เอาล่ะทำมันล่ะพอดีอ่ะ ผู้ขาดีก็จักเสียไปใช้
แก่โตใหม่ในวันที่14
งานก็10 โมงก่อนมื้ออื่นมันจะสี่
แม่นนะครับ
ยาว10ใส่ยามแต่8โมงไปพี่ไปที่เปิด9โมง
ไปเมื่อโมงได้วิธีเปิดอยู่
ยาวโลด
แหน่บ่เทื่อมากคนมากสวยมันสิได้เข้าครับ
บ่ได้เข้าเลย
อ่ะ
เห็นบ่ล่ะเครื่องเสียงขึ้นแต่8โมงพี่หลังเลิกแถวนำโลด
หมองทางแล้วผมบ่แม่น
เรียกแขกไว้ในโต
บอก
อยู่กับแขก บัดตลาดขายอยู่ไสครับตลาดนี่
อืม
อืม
คุณฟังคุณ
ตลาดนี่ตลาดของในวิไลห้องบ่ครับ
แม่น
ไม่ใช่ครับ
นึกว่าคนเนาะออกมาขาย
24ครับวิไลมีกิจกรรมอีกรอบหนึงครับพี่น้องครับ หัวนัวหัวมวลจากที่เจอซึ่งกันและกันนะฮะมีกิจกรรมหลากหลายให้พี่น้องได้เห็น เดี๋ยวไลฟ์สดให้เบิ่งครับมื้อนี้ครับ24ครับฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ24ครับไลฟ์สดครับพี่น้องครับไลฟ์สดอูมามิ Official ครับ ฝากพี่น้องแฟนคลับกลับมาในห้วย สิไปกินร้านเขาแล้วสิเซ็นเขาว่าหรือสิจ่ายเงินสดครับหาเบิ่งครับ จังไดก็ต้องเพิ่นต้องซีมแน่นอนหอยอีบชิมแน่นอนนะที่อีบ่หอยมานะหาหัวมากินนำนะ
ลงเขาครับ
ว่าบ่เขาก็กินแหละ
มึงซื้อไอ้ไผอยู่นี่
ว่าคือไผอย่างนี้มันคือสิลีลาไทยอย่างนี้เอามานี่
ซื้อไอ้บ่ครับมึงส่งล่ะ
ว่า กินบ่ได้เห็นบ่
ได้
ว่ากินได้ก็เอามาล่างว่างเดียวนี้
อย่าได้อย่าได้ มึงอยู่กับสาวให้หูบ่ได้นี่
นี่ดอก
ผู้สาวทางใดท่านสองบ่ ผู้
แต่สองมีผู้สาวด้วยน่ะ
บ้าบอนผู้อ้วนนั่น บอนผู้อ้วนๆอยู่บ้านนั่นของโพนน่ะบ่ว่า
ไหน
ผู้อ้วนของโพนน่ะแหม
ไอ้เม่บอก
ผู้ไรรุดแหม
โอ้โห
โอ้โหย
อ่ะกล้วยคือหยังคือกล้วยนี่กล้วยนี่คือหยังกล้วยนี่
โอ้โห
โดยตรงโดยแท้
กล้วยนี่คือหยังคือกล้วยนี่
โกยละ
หยังคือกล้วย
มึงตารู้ใจ
ให้ไปกินข้าวน้ำคั่วไหม ฮะ ไปไหม
อากุ้ยก็อากุ้ยคือกันอยู่บ่
แม่ครับ
อากุ้ยบ่าว
กูทางมันนะแว่ง
ซาบันผมไงครับ
มันติดมาคือ
มะม่วง
อากุ้ย
มะม่วงนี่คู่กินได้พี่น้อง
อากุ้ย
บ่กินบ่ได้สัตว์คุ้มตาอย่างเดียว
ก็เลยมากุ้ย
อาก้อย
ฮะไก่บนตายให้เบิ่งเนี่ยบินหลกจันทร์
บินเขาคุ้มตาใหญ่เนาะ
เต็ม อะไรคุบ
หาเบิดกันก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปมามือน่ะบ่ ตัวยันบักยันนั่นก็ไปเจียนี่บ่ยันนี่พบกันอยู่ก็ไปเจีย เครื่องง่ายเพิ่นบ่ให้ไผบายเด้เครื่องง่ายเพิ่นน่ะ เลยเครื่องง่ายเฮาหาไปแพงเด้เครื่องง่ายเฮาโอ้ยแพงมันแพงเครื่องง่ายเพิ่นน่ะ
แพงแพง
บอกที่แหละผมตัดแย่งของในมือผมเด้
ฮะ ว่า
เครื่องอายเดี๋ยวเอาเองสั่นบางเดียววะ ห้ามแตะสั่น
อืม
เครื่องเขาเราติดได้บ่สู้ไม่ได้ตึ้นตึ้นไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่คือเครื่องลูกพี่เพิ่นนี่ ครูตัดเขา18ไร่มือเดียวแล้วอะ
โอ้ยบ่แม่นดอกอู้
เครื่องเราลูกพี่เอาอีดีแล้วเอาอีดีแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น บ่เสียบ่เสีย
เอาเธอไปเบิ่งติล่ะ
เครื่องพูดไหน
18ไร่เออ
บ่แม่นดอกมือเดียวแล้วอู้
เอามือเดียวแล้วอีดีแล้วโอ้ไปเบิ่งติ
มาหาตัวเด็กหน่อยได้ป่ะ มาหาตัวเด็กหน่อยได้ป่ะ
เครื่องเดียวบ่
ตัดปลายไหนบ่ได้ตัดจำไหน
เครื่องเดียวบ่
ตัดปลายไหน
มึงตัดไปก็บ่แล้วนะ
แล้ว
บ่เชื่อครับบ่เชื่อ
เอาไปบ่เชื่อ
เครื่องเดียวบ่
ไปเบิ่งมื้อแลงไปเบิ่งคันบ่เชื่อ
ตัดผู้เดียวบ่
ตัดผู้เดียว
เครื่องเดียวพอ
แม่น
บ่แม่นดอกไปบ่แล้ว
บ่แม่นเครื่องนี้เครื่องคู่ไปตัดเหมือนเด้โอ้ยบ่เชื่อบ่เชื่อ
แม่น บ่เชื่อกันแล้ว
จะไปพัดสมอง
เขาใส่ใบตัดเด้ใส่ใบตัดเขาโดยเฉพาะเด้
ไปตัดยาวๆกับบ่อันนั้นคือเก่าครับ
บ่แม่น แล้ว
ที่ไปอะไรจังไห้
18ไร่
โอ้น่าซ้ำไหม หน้าสามไห้
ทำไมผมยังเชื่ออยู่อัน18ไร่นี่บ่เชื่อ
หน้าสามไห้ดิ18ไร่อยู่เหลือหน้า18ไร่ฟังดีๆนะหน้า18ไร่ ตัดเข่าสามไห้
ซ้ำให้แล้วยังว่า
เอ้า
บ่เชื่อ
หน้า18ไร่แหละหน้า18ไร่เราตัดเข่าสามไห้ก็ยังว่า
เชื่ออยู่อันซ้ำใหม่
เออละ
สู้เสื้อลูกพี่สู้นี่สู้สิไปตัดหญ้าช่วยแล้ว คันบ่เชื่อคู่สู้สิอยู่ซื่อเด้
ระวังทุกไปน้ำทุกไปน้ำมันไปน้ำลูกพี่ก็ไปน้ำคู่สู้สิไปน้ำไผ่โดนนะ
ตัวอยู่ตัวกินเราได้เพิ่นเนาะ
ไปน้ำคู่สู้น่ะบ่มีแต่เสียงกับเสียงเด้
ตัวอยู่ตัวกินนะลูกพี่
ว่าจักเสียงลูกปืนเขาเนี่ยเสียงกับปั้นเขาเนี่ยไปน้ำนั้น
บ่มี
ไปลูกพี่โอ้ย เอาได้รอดเขาเขียนได้กันยกมือรอด
บ่มี
เอาเขา
ยกมือไหว้เขา
คู่มันสองสันบ่ครับ
แม่น
แล้วเปลี่ยนสีล่ะ
เปลี่ยนใหม่ละ
ไปน้ำเพลินไปแล้วก็ปั่นแล้วลูกปืนไปเสียงเป็นเสียงพาลงมามั่งเถื่อ
เขาลืมบัวกับพัวลืมเนาะเหมือนกัน
ย่างแต่มันคนเดินย่างมันคนเดินอายุใสเห็นป่ะ เฮือนแล้วป่ะห่วยห่วยเห็นป่ะมาแม่เห็นป่ะ เบิ่งดิล่ะ
หาความจริงบ่ได้
มาแม่เห็นป่ะ
เว้าไป
ยังไงนี่ป่ะห่วยโอกาสลงรถได้นี่เห็นป่ะขี่รถยังไปมอไซค์โอ้ยกระดามอไซค์ยังกี่ยานอยู่เด้ป่ะพี่พาเรายังป่ะ
เว้าไป อร่วยอาริยปะ
เสือบ่อยู่นะเสือนะ
ถ้าบ่เป็นความจริงมันเพิ่นแล้ว
เสือบ่อยู่นะ เสือมึงมาใส่คนเดินมึงไปใส่โอ้ยพ่อของคู่ของคู่ไปกับไผ ไปกับไผเสือว่าซั่นมีล่ะแม่เห็นป่ะ ขี่รถยังไปเสือว่าซั่นโอ้ยมื้อนี้เห็นรถลงรถเก๋งกับเสือป่ะ
หาความจริงบ่ได้แล้ว
เห็นรถเก๋งเสือป่ะ
บอกอร่วยอาริยไป
บางทีแหละ
อืม เออเอาเลยเรียกคือหยัง
อยากเล่ อยากแหละเอาเครื่องสูบน้ำมาสั่นเอาเครื่องสูบน้ำย่านบ่ได้ว่าซั่นโทรหาตีห้าว่าซั่น โอ้ตีห้าเสือมันตื่น10 โมงเช้าสิไปเอาตีห้าว่าซั่น เรื่องอยู่หน้าอยู่ คุ้มไปอยู่หน้าว่าเสือว่า
เพราะมันคุณภาพเนาะ
กูนั่นกูสิไปซื้ออันจักรยานน้ำไผเกยบ่ครับ
บ่ซื้อ
บ่นึกว่าสิไปซื้ออีก
ต่อกันอยู่3มื้อเนาะจังสิ
เสือ
เสือ GX
ได้เครื่องสูบน้ำก็ได้
เสือ GX 50พุ่นน่ะบ่ได้เอาแต่ GX 35นะ
ไปหาอยู่500ได้ปะ
เล็กน้อยเล่นเนาะ
หาอยู่500ปะ
ไปซื้อน้ำมันเติมเครื่องเจ้าของได้ตั้ง 500
อัน เครื่องน่ะบอกเป็นหยังก็สิขาย500ฮู้อยู่บ่น้ำมันก็หัว น้ำมันก็หัวนะ ไอ้ถามสร้างถามไปสร้างทางแล้วสร้างว่าโอ้เอาเครื่องมาเบิ่งก่อน สิขายบัดนี้ อันว่าเครื่องพ่นยาว่าซั่นเครื่องพ่นยาซื้อมา800สิขาย1,000ให้1,000อยู่ดอกไปว่ะซื้อ800ก็ได้ว่ะค่าซ่อมน่ะว่ะ
เอ้ย ไปเอาโลด
เออ
ไปหาซื้ออยู่ร้านเขาโลดอีพ่อคันใดฮะ
อืม
เอาจริงนะ
เกือบสิมี
ซื้อมา 800 3,000
ตายอีกแล้วเดินมาให้มาเนี่ยเอาตอนนี้มาเนี่ยเอากระดูกเพิ่นแหนเนี่ย
<laughs>
เอาน้องหัวมวนครับก็ได้หอยลอยเมียครับพี่น้องครับเบาเติ้ลอะไรทีมงานครับ
ไม่แต่
หัวแหลม
สิอยากได้ของฟรีเบิดไว้ซื้ออิหยังก็ได้
ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกคนที่ติดตามครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ยังมีพอทีมงานครับเบาเติ้ลเบาปุหอยลอยเมีย เบากักครับพี่น้องเป็นยังคือเอิ้นกักหูบ่ครับพี่น้องครับเป็กบ่ได้ครับกักอย่างเดียว
แม่นแล้วครับ
เด้ หวานบ่ยังเหรอ
หวานเจี๊ยบครับ
<laughs> กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณ